สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับวันนี้เรา โอ้โห หายไปถือว่าค่อนข้างที่จะนานพอสมควรเลยนะครับนะ เนื่องจากหลายปัจจัยนะครับนะ ทั้ง ติดเรียนนะปิดเทอมก็ขึ้นไปกรุงเทพนะเออก็ ก็จะเกิดเรื่องไม่ดีเยอะนะครับนะ โอเคเราก็จะมาตัดเข้าเนื้อหาคลิปเลยนะครับนะเนื้อหาคลิปวันนี้ของเรานะคือการชนะแรงนะครับนะกีตาร์ก็ได้นะครับด้วย อิปโป้นะครับนะไอ้เหี้ย สไตล์กากตุดเลยนะครับนะอิปโป้โอ้โหยิ่งกว่าขี้อีกนะครับนะสไตล์ควยไม่รู้ได้ท่าหลังก็ไม่ได้นะครับ แถมแม่งก็ต่อยไม่แรงครับ เอ็ม ทู ก็ไม่เท่าไหร่นะครับโดยเฉพาะเดมซี่มึงนี่ เวยปัญญาอ่อนมึงเอาแดกถอยหลังกลับมาเถอะไอ้เหี้ยนะครับนะ แล้วก็เราชนะทุกก็ว่าจะเรียกว่าทุกสไตล์ก็ไม่ได้เดี๋ยวว่าชนะส่วนใหญ่ด้วยอิปโป้เลยนะครับ เป็นไงเราก็เข้าไปดูในเกมเลยดีกว่านะครับกูหาสิงคโปร์มาเป็นชั่วโมงรีเป็นยี่สิบกว่าตาเพิ่งจะมาเจอไอ้เหี้ย สัตว์เอ้ยท่านผู้ชมนะครับนะ เราเพิ่งจะได้มาเจอ สิงคโปร์ที่เราได้วาดฝันเอาไว้ เจอคุรุมิใส่ดอนพี่บินนี้ เจอฮอกด้วยไอ้สัตว์ ระยะทำการดัมซี่ อือ เชียละ เชียแอนิเมชันมันไม่โหลด หุ้ย เฮียมึงยัง perfect ดอนไม่เสร็จเลยมึงต่อยกูแล้ว ไอ้เหี้ยหลบไม่ออก What the fuck ชนะทุกสไตล์ด้วยอิปโป้คุง เฮ้ยมันยัง ไอ้เหี้ยมันทำได้ไงวะ เหี้ยละ ไอ้เหี้ยทำไมมันหลบลงหลบหลังเหี้ยอะไรเร็วจังวะมันสเวย์แบ็กเหี้ยอะไรมันเร็วขนาดนั้นนะ เหี้ยสเวย์แบ็กแต่งไอ้เหี้ย ชิบหายละ เมื่อคุณไม่ได้ลงแรงนาน เอองัดหน้าไป เออ เออ งัดหน้าไป สไตล์กากไอ้เหี้ย เดมซี่ก็ปัญญาอ่อนยิบหาย เฮ้ยหลบไม่ออก ไอ้เหี้ยกูหลบไม่ออกเออ ไม่นะพวกเราขอชนะหน่อยเถอะนะ เดี๋ยวกูจะได้คลิปดีๆไหมเนี่ยไอ้เหี้ย สไตล์กากหรือว่าเรากันแน่ที่ไร้ฝีมือ ไอ้เหี้ยมันแดดถอยหลังแล้วมันต่อยมันต่อยถึงคืออะไรอะ เออเหี้ยเอาไปก่อนไอ้สัตว์ อืม ปอดกาดเลยไม่ต้อง อืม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  เย้กระดอถมพี่ไป กูจะแพ้เจ้าพ่ออลาดินเลยเนี่ย เออ งัดหน้าโอ้ เออติดมุม ไอ้เหี้ยมัน เออ เออ เฮ้ยตึงจัดว่ะ ไอ้เหี้ยหลบอีกรอบไม่ได้สัตว์หรือไปมันเดล double dash นี่ว่ะ เออ เออ มัวอยู่มัวอยู่มัวทรงมัวทรงมัวทรงเออ เออ มาดิ มาดีเว้ยมาดีเว้ย เออมาดิ เออ เชี่ยมันแดดถอยหลังแล้วต่อยได้คืออะไรอะ มาดิ โอเค เออ เออ งัดทางงัดทางงัดทางงัดอะงัดทางงัดทางงัดเฉย เออมาดิ ดัมซี่โอ้ชิต โอ้ยหลบไปแล้วมันทำไมแอนิเมชันหลบมันเร็วอย่างวะไอ้เหี้ยเน็ตเน็ตมันเล่น UBG ด้วยปิงแค่สิบแล้วเนี่ย โอ้ยหลบไปทัน เออ เออ คลิปนี้กูจะใส่เพลงหรือเปล่ากูยังไม่รู้นะ โอเค ต้องเล่นถอยๆกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวแตก เออดีไงสเต็ปที่กูได้ไปร่ำเรียนมา โอเค เออ เออ เฮ้ย เฮ้ยกูเดือดจัดเดือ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 ดจริงเดือดจริงแม่ง ไม่ได้ลงแรงนาน เดือดอะไรขนาดนี้ เออ เออ แดมซีโร่เรียบร้อยจบไปก่อนหนึ่งตะกดออกเลย โอเค จบไปสลับตาแรกต่อตาที่สองกันครับ